ไม่สมเป็นนางเอกเบอร์ต้น ปล่อยตัวอวบไม่สมเป็นนางเอกเบอร์ต้น โบเมลดาตอบลั่นสื่อแบบนี้ตอกหน้าขาแซะวิจารณ์รูปร่าง เป็นนางเอกสาวสวยที่ถูกจับตามองเรื่องหุ่นมาระยะหนึ่งแล้วสำหรับโบเมลดาสุสีที่ระยะหลังๆถูกมองว่าปล่อยให้ตัวเองมีรูปร่างอวบขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จากประเด็นที่นางเอกดังโบเมลดาสุสีถูกทักเรื่องหุ่นมีน้ำมีนวลขึ้นแถวถูกแซะปล่อยตัวจนอวบอ้วนทำเอาสาวโบออกมาเปิดใจผ่านสื่อบอกว่าไม่ได้ปล่อยตัวแต่อาจจะด้วยความที่เราแบบเป็นคนหน้าขย่ำอะ มันก็เลยอาจจะดูน่ารักไปอีกแบบร่างกายแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเราเป็นคนโครงใหญ่สัดส่วนเราเชฟบะแบบหุ่นฝรั่งก็เลยยากนิดหนึ่งในการลดสำหรับเราแบบนี้เราก็คือมั่นใจแล้ว เราไม่ได้ไปทับลายใคร ล่าสุดวันนี้หนึ่งมิถุนายนหกหก เราจะพาทุกคนไปส่องภาพสวยๆของสาวโบกันขลังถูกทักเรื่องหุ่นบอกเลยค่ะว่าน่ารักและสวยเหมือนเดิมจริงๆเอาเป็นว่าไม่รอช้า งานนี้เมื่อได้เจอสาวโบเลยไม่พลาดที่จะถามถึงประเด็นดังกล่าว ซึ่งนางเอกสาวก็ได้ตอบเรื่องนี้ไม่ได้ปล่อยตัวนะแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นคนแบบหน้าขย้ำอามันก็จะดูน่ารักเป็นอีกแบบหนึ่ง ความที่ร่างกายของเราแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเราเป็นคนโครงใหญ่สัดส่วนแบบเชฟบะเธอถ้าจะลดมันก็ยากนิดหนึ่งเราไม่ได้เป็นคนแบบเอวคอดอกแคบสะโพกหนีบเราเป็นหุ่นฝรั่งอะ คือเราก็เห็นว่ามีคนทักเยอะแต่ก็ช่างมัน ถ้าทำได้ก็ผอมแล้วและถามว่ามีบั่นทอนบ้างไหมมันก็รู้สึกเสียใจนะที่ทุกคนมีมาตรฐานความสวยไม่เหมือนกันเรารู้สึกว่าแบบนี้เราก็สวยนะ เราไม่ได้ไปทับลายใครแล้วเราก็จะได้เป็นแบบอย่างของคนที่ใส่เสื้อผ้าแนวนี้แล้วที่อ่านคอมเมนต์มาส่วนใหญ่ติงว่ายังไงบ้าง ส่วนใหญ่เขาก็จะบอกว่าอยากให้โบออกกำลังกายลดช่วงเอวลดช่วงต้นแขนเราก็ทำนะไม่ใช่ว่า เราไม่ทำเราก็ออกกำลังกายแต่ว่าเหมือนโครงสร้างเรามันเป็นแบบนี้แหละ มันก็เป็นเรื่องปกติแหละที่คนอยากจะทักอยากจะคุยด้วยแต่มันก็มีหลายเรื่องให้คุยนะ คือเวลาเจอกันก็จะทักว่าอ้วนขึ้นปะผอมลงปะอ้วนขึ้นแล้วบ้านมันแคบลงปะหรือว่ายังไงยิ้มฉันก็ทำงานของฉันแล้วเราก็พยายามผอมให้แหละแต่ว่าผอมในแบบที่สุขภาพดีไม่ได้เหี่ยวไม่สมเรามันผิวอิ่มอะ ถามว่าในแง่ของการทำงานล่ะมีผู้ใหญ่กระซิบเรื่องนี้บ้างไหมก็มีอยู่แล้วเขาก็อยากให้เราผอมโดยเฉพาะพี่แอนแอนทองประสมถึงกับชวนไปออกกำลังกายแต่พอพี่แอนเห็นหุ่นเราจริงๆมันเป็นโครงสร้างของเราจริงๆมันไม่ใช่ว่าอ้วนหรือว่าอะไร พี่แอนก็แบบโอเคเข้าใจแล้วว่ามันคือหุ่นอะไรยังไงแล้วก็แนะนำว่า เราควรจะออกท่อนล่างให้มันมากขึ้นสควอตให้กระชับหรือว่า cardio แต่พอ cardio เยอะแล้วมันจะเหี่ยวมันจะไม่ได้เป็นผิวฉ่ำผิวตึง ฉะนั้นมันก็จะต้องให้ balance กัน